ครับก็สวัสดีครับก็ มีคำถามมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็เยอะมากๆนะครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดี ผมก็เลยออยากจะมาทำคลิป ให้ท่านที่ยังไม่เข้าใจ ฟังกันนะครับ ก็คือ อบางท่านบอก นำไม้ที่เป็นลายภูเขานะครับลายภูเขา มา ทำกีตาร์ได้ไหมนะครับก็บอกว่า ทำได้นะครับถ้าทำเป็นวีเนียร์บางๆนะครับแต่ว่าถ้าเรามันเป็นชิ้นใหญ่อย่างหนาประมาณนี้นะครับเป็น อ่า เป็นทำ body ไฟฟ้าก็ไม่เหมาะครับ ในส่วนของลายภูเขาเกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก อ่าการผ่า แบบนี้นะครับการผ่าในส่วนของ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับที่ผ่านะครับจากแผ่นนี้นะครับ หลายท่านยังไม่รู้จักลายภูเขานี่เนี่ยครับลายภูเขา จะเป็นอ่ายอดแบบนี้นะครับ อ่ายอดแบบนี้ก็คือเรียกกันว่าอ่าลายภูเขานะครับเนี่ย ยอดแหลมแหลมเป็นลูกเป็นลูกนะครับเป็นภูเขาเขาก็จะเรียกลายภูเขาส่วนที่เป็นอ่าเส้นนะครับเรียกลายเส้นแบบนี้ครับ ลายเส้นก็เรียกกันแบบบ้านๆนะครับ แบบช่างอ่า built-in ช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับจะเรียกอ่าลายเส้นไม้อัดลายเส้นไอ้ส่วนนี้ก็เป็นอ่าไม้อัดลายภูเขานะครับบ้านเราประเทศไทยก็คือนิยมชอบลายภูเขานะครับชอบลายภูเขากัน อ่าแต่ว่าถ้านำมาทำอ่าฮานที่ต้องการความเสถียรภาพนะครับของของ ชิ้นฮานนะครับของไม้นะครับมันมันไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าด้วยความที่อ่า ลายภูเขาเราผ่าอย่างเงี้ยผ่าเป็นเป็น เป็นแผ่นเข้าไปนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นไปแบบเนี้ยเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นไปก็จะเกิดเป็นลายภูเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ในการทำอ่า พวกเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ จะ อ่าผ่าให้ ตรงข้ามกับเรียกว่า ลายภูเขานะครับให้ตรงข้ามกันอย่างที่ว่าลายภูเขาเขาจะอยู่ อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย พอเป็นลายภูเขาเขาก็จะเกิดเป็นเส้นนะครับเส้นเส้นเส้นที่เราเห็นนะเกรนนะเกรนที่ตั้งอยู่อย่างเงี้ย ก็คืออ่าเกิดจากเส้นลายภูเขาตัวนี้ครับ มันจะโผล่นะครับอย่างเช่นว่าโค้งแบบนี้นะครับโค้งขึ้นมาแล้วมาโผล่ตรงนี้แล้วตรงนี้เส้นหนึ่งโผล่ตรงนี้ ก็จะเกิดเป็น อ่าเส้นเส้นตัวนี้นะครับทำให้อ่าการบิดตัวนะครับการบิดตัวของไม้จะเกิดอ่าการอย่างเงี้ย สมมุตินะครับเกิดการอ่าเขาเรียกว่ากลางแบบนี้นะครับแต่ถ้าลายภูเขานะครับก็จะโก่งอย่างเงี้ยโค้งโค้งโก่งอย่างเงี้ย เขาจะโกงเดี๋ยวผมหาอะไรให้ชัดเจนแป๊บนึงนะฮะ อ่ะก็มาสมมุติให้ดูนะครับก็เขาจะโกงนะครับโกงโค้งอะไรเนี้ยโกงโค้ง ถ้าเป็นลายอ่าภูเขาที่มาอยู่บนบนหน้าชิ้นงานนะครับเขาจะโก่งโค้งขึ้นมา แต่ถ้าเป็นลายอ่าเส้นนะครับเขาจะ ฝางอยู่ เขาจะอ่าซ้ายขวานะครับเวลา เวลาเขาอ่า จากการเขาเรียกว่าดิ้นหรือว่ามีการบิดตัวนะครับจะบิดอ่าไปทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ข้อดีก็คือ อ่าเวลาเรามาต่อกับอะไรก็ทำให้มันดิ้นน้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโก่งหน้าหลังนี่โค้งแบบ อ่า นูนอะไรพวกนี้แก้ยากนะครับก็ก็เลยว่าอ่า ช่างส่วนใหญ่นะครับไม่นิยมอ่าทำลายภูเขานะครับก็อย่างที่ผมเคยกล่าวไปน่าจะประมาณสองปีสามปีที่แล้วนะครับว่า อ่าการนำ อ่า ไม้ลายภูเขา มาเป็นไม้หน้าก็คือเป็นอัปมงคลของกีตาร์ตัวนั้นนะครับ ก็คือ ถ้าเราเห็นอ่า แบรนด์ดังๆที่ทำลายภูเขาอยู่บนอ่าหน้าท็อปกีตาร์นะครับ บางแบรนด์เขาไม่ได้ อ่าเอาไม้ เป็นแผ่นนะครับไม่ได้เอาไม้เป็นแผ่นลายภูเขานะครับใช้วีเนียร์แปะเอา เพื่ออ่าเรียกว่าสร้างความแตกต่างนะครับใช้วีเนียร์บางๆประมาณแค่มิลเดียวนะครับ มาแปะไว้นะครับ เราอ่าบางท่านก็เข้าใจว่าเออแบรนด์ต่างๆนี่เขาก็ทำลายภูเขาไม่มีปัญหาเข้าใจผิดนะครับเป็นลามิเนตนะครับของเขาอ่า แค่ใช้วีเนียร์มาแปะเอา ก็ ทางเราถ้าเลี่ยงได้ก็ยังคงเลี่ยงนะครับในอนาคตถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ไม้มันหมดไปเรื่อยๆนะครับ พอไม้มันหมดไปเรื่อยๆอาจจะต้องทำเป็น อ่าลามิเนตนะครับก็คือย้อนยุคไปเพื่อเอาความแข็งแรงนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงก็อาจจะจัดไม้ อ่า ชิ้นในชิ้นนอกนะครับอีกทีนะครับเพื่อได้ character ของเสียงก็ อ่าวันนี้ก็ให้ดูนะครับว่าทำไม อ่าที่เขาไม่ เลือก ลายภูเขานะครับก็คือมันมีการบิดตัวนะครับแล้วก็มีมีความไม่แข็งแรงนะครับก็คือโก่งแต่ถ้าเป็นลายเส้นก็คือ เขาจะแข็งแรงกว่านะครับก็ผมจะไม่พูดถึงพวกอ่า fret saw ไอ quarter saw อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะพูดเป็นอ่าบ้านๆนิดนึงลายภูเขาลายเส้นละกันนะครับเพื่อให้อ่าเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็ให้ดูโดยประมาณนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่องและเพจด้วยนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ